คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus แต่ตอนนี้เราไปกันที่สายคุณต้มไก่ก่อน นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะตอนนี้ติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับคุณต้มไก่
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ผู้ชายผู้หญิงเหรอเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
ผมนึกว่าผู้ชาย เดี๋ยวนะคุณเมื่อกี้บอกขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เหรอ
อ๋อค่ะออกไปข้างนอกมาค่ะ
ถึงยังลูก
ถึงบ้านพอดีเลยค่ะ
ถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะ
ค่ะ
โอเคโอเคคุณต้มไก่ตอนนี้โทรจากแถวไหน
ตอนนี้โทรแถวประชาอุทิศค่ะ
อยู่แถวประชาอุทิศแล้วคุณต้มไก่กับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังไม่เคยเลยค่ะพี่แจ๊คตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นไหม
<laughs> ใช่ตื่นเต้นมากเลย
ผมก็ตื่นเต้นเพราะว่าผมไม่เคยคุยกับคนชื่อต้มไก่มาก่อนเอาจริงๆ <laughs> อัน
<laughs>
นี้ผมถามหน่อยว่าเป็นชื่อเล่นที่เพื่อนๆทุกคนเรียกจริงๆหรือเป็นนิกเนมที่ตั้งขึ้นมาเฉยๆ
เป็นที่เพื่อนๆเรียกอะค่ะแล้วก็อาจารย์เรียกด้วยค่ะ
ต้มไก่ที่มาที่ไปมายังไงขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวได้ไหม อยากรู้อ่ะ
ค่ะก็คืออันนี้ก็คือเรียนอังกฤษอะค่ะแล้วก็
อ่า
อาจารย์เขาก็อยากได้แบบว่าชื่อเล่นที่เป็นแบบ
อ่า
อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
แล้วเราก็เลยชอบกินต้มไก่เราก็เลยเออชื่อต้มไก่ก็ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
<laughs> ค่ะตั้งแต่นั้นคนก็เรียกต้มไก่มาค่ะ
อ๋อโอเคแสดงว่าชื่อเล่นที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ชื่อตั้งไก่เนี่ยทุกคนต้มไก่ <laughs> ทุกคนรู้จักกันในนามของเด็กหญิงต้มไก่
อ่าใช่ค่ะ
เท่ว่ะเท่
<laughs>
นะครับผม อ้าวคุณต้มไก่ เดี๋ยวเรามาคลายเสียงหัวเราะกันก่อน เพราะว่าเรื่องที่จะคุยกันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหอพักเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่หนึ่งก็แล้วกันที่ตอนนั้นเนี่ยตัวของคุณต้มไก่ย้ายเข้าไปอยู่ใหม่แล้วก็ไปเจอกับเรื่องนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
อยู่ในกรุงเทพค่ะแต่ขอไม่บอกละแวกแล้วกันค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องดังมากช่วงนี้
ดีมากไม่ต้องระบุไม่ อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของหอหอเนี้ยคุณต้มไก่เลี่ยงได้เลี่ยงนะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับตึกเขียวที่ว่านี้เนี่ยไปเจออะไรมา
ค่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่แจ็คนะคะแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านเลยแล้วก็ทีมงานนะคะ
ครับ ครับ
ก็คืออันเนี้ยค่ะจะย้อนกลับไปเมื่อ7 ปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
ตอนนั้น หนูอายุประมาณ17นะคะ
อืม
ก็ได้หาหอพักอะค่ะ
ครับ
อยู่กับน้องสองคน
อืม
ก็ไปเจอห้องอยู่ห้องหนึ่งอะค่ะพี่แจ็ค
ครับ
อ่า มันจะเป็นห้องมันจะเป็นป้ายใหญ่เลยแล้วเราสะดุดตามากกับป้ายอันนั้นเราก็เลยว่า
อืม
เออน่าสนใจ เราก็เลยเข้าไปดู
อืม
เนี่ยคือมันจะเป็นห้องที่มีเฟอร์ครบเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็น ห้องน้ำในตัวแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับบันไดขึ้นลง
อืม
ชั้นสองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็โอเค ตกลงเข้าไปอยู่ราคาค่าเช่าต่อเดือนนะคะพี่มัน เดือนละ1,500 บาท
อืม
เราก็แอบตกใจนิดนึงแต่ก็โอเค
อืม
เพราะว่ามันก็ไม่แพงไปสำหรับเรา
ครับ
แล้วพอทีนี้อ่า อ๋อไม่ใช่สิก็คือหนูทำงาน
อืม
พาร์ทไทม์อยู่อะค่ะช่วงนั้นก็เรียนด้วยทำงานด้วย
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็ มันจะหนูจะทำงานโรงหนังก็คือโรงหนังที่หนูทำจะอยู่แผนกฟลอร์
อืม อืม
อย่างเงี้ยมันจะเลิกงานค่อนข้างดึกอะค่ะ
ครับ
ประมาณตี 1ถึงตี 2ประมาณนี้
อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะหนูก็กลับบ้านอย่างเงี้ยดึกดึกทุกวันเลย ก็คือเจ้าของห้องอะเขาจะให้กุญแจ
อืม
กุญแจเหล็กสองดอกกุญแจห้องสองดอกแล้วก็คีย์การ์ดหนึ่ง
ครับ อืม
ใบ
อืม
ค่ะหนูก็มีกุญแจห้องแล้วก็กุญแจเหล็กแต่ว่าทีเนี้ยหนูไม่มีคีย์การ์ดเข้าห้อง
อืมอืม
ค่ะทุกคืนก็จะต้องให้น้องอ่ะมาเปิดประตูให้แบบเนี้ยค่ะทุกวันเลย
อืม
แล้วอยู่ไปพักหนึ่งวันนั้นน้องน่าจะหลับลึกค่ะ
อืม
โทรหาน้องโทรยังไงก็โทรไม่ติดโทรยังไงก็โทรไม่รับสายประมาณ50สายได้
อืม
ค่ะเราก็ทั้งเคาะ เคาะกระจกอะค่ะกระจกคีย์การ์ดแล้วเราก็ตะโกนเรียกน้องก็ไม่ได้ยิน
ครับ
จนเราแบบว่าเฮ้ยเริ่มถอดใจแล้วจะเดินไปบ้านแม่ที่อยู่ละแวกใกล้ๆเคียงกันนะคะ
อืม ครับ
พอสักพักหนึ่งก็เห็นพี่ผู้หญิงเดินลงมาค่ะ
อืม
พี่ผู้หญิงคนนั้นนะคะเขาจะใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นค่ะ
ครับ
ตัดผมประบ่าหน่อย
อืม
เขาก็เดินลงมาเราก็เออดีใจมีคนเดินลงมาแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ สักพักหนึ่งเขาก็เปิดให้เราเราก็มองหน้าพี่เขาแล้วเราก็ยิ้มให้เราก็บอกอ๋อขอบคุณนะคะแล้วพี่เขาก็แบบยิ้มให้เรานะคะแต่ว่า
อืม
สายตาพี่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเศร้าอะค่ะยิ้มแต่ว่าแบบตาเศร้ามาก
ครับ
เราก็เข้าห้องอย่างเงี้ยปกติค่ะแล้วก็เหตุการณ์ก็ดำเนินไปเรื่อยๆค่ะแบบนี้ทุกวัน
อืม
จนมาอยู่พักหนึ่งอะค่ะ
ครับ
วันนั้นหนูไม่ได้ไปทำงานหนูก็อยู่ห้อง
อืม
วันนั้นก็ฟัง The Shock อยู่
อืม
เวลาก็ประมาณเที่ยงคืนเกือบๆจะตี 1แล้วค่ะตอนนั้น
อืมอืม
สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันนะคะอยู่ข้างบนห้อง
อืม อืม
ค่ะทะเลาะกันเสียงดังปึ้งปังปึ้งปังสักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอะค่ะวิ่งลงมาจากชั้นสองก็คือ
อืม
ห้องที่ทะเลาะกันน่ะมันน่าจะเป็นห้องที่อยู่ชั้นบนของห้องหนูอะค่ะ
ครับครับ
ค่ะแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเขาค่ะวิ่ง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 ลงมาอยู่หยุดอยู่ที่หน้าห้องเรา
อืม ครับ
เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรสักพักหนึ่งก็เห็น ได้ยินเสียงวิ่งกลับขึ้นไปคืนแล้วก็วิ่งลงมาอย่างเงี้ยค่ะพี่คือหลายรอบมากจนเรารำคาญเราก็เลยโพสต์ด่าลงไป Facebook
อืม ครับครับ
ค่ะ เสร็จแล้ว วันนั้นก็ผ่านไป เราก็อยู่อย่างนั้นมาค่ะพี่
อืม
แล้วมันก็มีอีกคืนหนึ่งวันนั้นน่าจะเป็นคืน คืนที่มันจะก่อนวันพระค่ะคืนวันโกนใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่
ค่ะ นั่นแหละก็ได้ยินเสียงแบบนั้นอีกแต่ว่ารอบเนี้ยจะดังมาก
อืม
แล้วทีเนี้ย พอได้ยินเสียงทะเลาะกันดังแบบนั้นปุ๊บ เงียบเงียบแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแต่สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียง
อืม อืม
คนนะคะเดินลงมา
ครับ
เดินลงมาแล้วก็มาเปิดไฟหน้าห้องเราซึ่งตอนนั้นอ่ะเรากำลังจะนอนเราเลิกงานมาตอนนั้นประมาณเกือบเกือบจะตี
อืม
3อะค่ะ
ครับ
เราก็กำลังจะนอนก็เปิดไฟหน้าห้องเรา เรา ห้องหนูขออธิบายนิดนึงนะคะ พอเข้าห้องมาอย่างเงี้ย
อืม
ซ้ายมือจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะแล้วก็ข้างบนติดกับประตูเลยจะเป็น
ครับ
หน้าต่างกระจกเล็กๆแล้วก็แอร์
อืม
แล้วก็มองตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นเตียงนอนเราเลย
อืม ครับ
ซึ่งเวลาเปิดไฟส่องมาเนี่ยจะโดนตาเราเลยค่ะ
อืม
ข้างนอกเราก็รอว่าเออจะมีใครมาปิดไฟข้างนอกไหม
ครับ
ประมาณ10 นาทีผ่านไปก็ไม่มีใครมาปิดไฟ
อืม
เราก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินออกไปปิดไฟเอง
ครับ
เราก็ไปปิดไฟ สักพักหนึ่งไม่กำลังจะหลับเลยค่ะเขาก็มาเปิดอีก เราก็อ่ะโอเค รอ
อืม
รอทีเนี้ยอยู่งั้นค่ะประมาณ3 รอบ
ครับ
จนเราแบบว่าจนเราทนไม่ไหวเราก็เลยแอบแอบมาส่องตาแมวดูว่าใครมาเปิดแล้วก็ไม่ปิดอย่างนี้
อืม ครับ
แต่คืนนั้นก็ไม่มีอะไรก็ไม่เจออะไรค่ะ
อืม
พอผ่านไป เรื่องมันก็แบบว่าเกิดขึ้นเนี้ยค่ะบ่อยมากจน
อืม
หนูเรียนจบพอเรียนจบก็ลาออกจากที่โรงหนังแล้วเราก็ไปสมัครบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
อืมอืม
พอไปสมัครงานวันนั้นก็ทานข้าวกลางวันกับรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่
ครับ
เขาก็ถามแล้วว่าเออเนี่ยแกพักที่ไหนหรอเอออยู่กับใครอะไรอย่างนี้
อืม
เราก็บอกเนี่ยหนูพักที่ตึกเขียวพี่อยู่ตรงกลางซอยเลยเออ
ครับ อืม
พี่ก็เลยบอกเฮ้ยจริงเหรอแกพักตึกนั้นเหรอเราบอกอ้าวทำไมอ่ะพี่มีอะไรเหรอเราก็ถามเขาด้วยความสงสัยอะค่ะ
อืม
พี่เขาเลยบอกว่าอ้าวแล้วแกอยู่ชั้นไหนล่ะ
อืม
หนูก็บอกอ๋อหนูอยู่ชั้นหนึ่งค่ะพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเจอหรือเปล่าวะเขาก็พูดกันแบบกับเพื่อนเขาอะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็มองหน้าเราเราก็บอกเจออะไรหนูไม่เจออะไรหนูเจอแค่ผัวเมียทะเลาะกันแล้วก็วิ่งมาเปิดไฟร้องไห้เนี่ยเบื่อมากเลยหนูก็พูดอย่างนี้นะคะ
อืม
เขาเลยบอกว่าโหเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะเลย
อืม
เนี่ยไอ้แพรว่ะมันเคยอยู่ห้องเดียวกันกับแกนะเว้ย
อืม
ถ้าแกไม่เชื่อแกไปถามมันเลย
ครับ
เออหนูก็เลยสงสัยก็เลยว่าเออโอเคงั้นเดี๋ยวกินข้าวเสร็จพี่พาหนูไปหาพี่แพรวเลยว่ามันเป็นยังไง
อืม ครับ
แล้วพี่เขาก็พาหนูไปหาพี่แพรวอะค่ะ พี่แพรวก็เลยเล่าให้ฟังว่าก็คือตอนที่พี่แพรวอยู่อะค่ะ พี่แพรวจะได้ยินเสียงอย่างเงี้ยเหมือนที่หนูได้ยินนะคะได้ยินบ่อย
อืม อืม
จนวันหนึ่งเขาทนไม่ได้เขาก็เลยไปส่องที่ตาแมว
ครับ
เขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องนะคะแต่ข้างหน้าห้องนั้นนะคะจะไม่มีใครยืนอยู่
อืม
ก็คือไม่เห็นคนเลยเปิดประตูออกไปก็ไม่เห็นคนยืนอยู่
ครับ
แล้วพอถึงวันจ่ายค่าห้องอะค่ะ เขาก็แจ้งกับ ทางน้องชายของเจ้าของห้องเดี๋ยวหนูจะขอเรียกว่าเฮียแล้วกันนะคะ
ครับ
เขาก็แจ้งกับทางเฮียว่าเนี่ยเฮียมันมีสองผัวเมียเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมากเลยแล้วก็
อ่า
วิ่งลงมาข้างล่างแบบเนี้ยตลอดเลย
อ่า
เฮียก็เลยบอกว่า ห้องไหนชั้นไหนเหรอ
อ่า อ่า
พี่แพรก็เลยบอกว่าน่าจะชั้นสองห้องข้างบนหนูเลยเพราะว่าหนูได้ยินเสียงตึงตังทุกวันเลย
ครับ
เออหนูไม่รู้ว่าจะทะเลาะอะไรกันเฮียบอกให้หน่อยนะ
อืม
เฮียเขาก็เลยบอกว่า เออถ้าชั้นสองอ่ะมันมีแต่คนโสดอยู่นะแล้วที่เป็นคู่ แบบผู้หญิงผู้ชายที่เป็นสามีภรรยากันอ่ะไม่มีจะมีแค่ชายรักชายอยู่ด้วยกันนะเออ
อืม อืมอืมอืม
เขาก็แจ้งแบบนี้
อืม
แล้วทีนี้พี่แพรเลยบอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงหนูได้ยินจริงๆนะแกก็เถียงกันนะคะ
คือได้ยินเสียงผู้หญิงจริง
ใช่ใช่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้จริงๆ
เออเออ เออ
จนเฮียเขาแบบว่าเหมือนทำหน้าแบบจะลังเลหน่อยๆอะค่ะ
เออ
เขาก็เลยตัดสินใจเล่าให้พี่แพรวฟังว่า
เออ
แต่ก่อนอ่ะเฮียก็อยู่ห้องชั้นหนึ่งนี่แหละ
ครับ
แกจะเป็นคนดูแลตึกนั้นนะคะแล้วก็เวลาถึงกำหนดจ่ายค่าเช่าห้องคนก็จะมาจ่ายที่ห้องข้างล่างนั้น
อืม อืม
ค่ะแล้วทีเนี้ยมันมีคู่ผัวเมียอยู่คู่หนึ่งผู้หญิงจะทำงานเป็น PR ค่ะพี่จะทำงานกลางคืน
อืม
แล้วผู้ชายก็จะทำงานเหมือนพวกรับเหมาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยผู้หญิงอ่ะค่อนข้างสวยแล้วก็มีผู้ชายอ่ะมาติดพันเยอะมาก
ครับ
แล้วแฟนของผู้หญิงที่เป็น PR เนี่ยค่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะหึงแล้วก็ไม่โอเค
อืม
เขาก็เลยแบบทะเลาะกันบ่อย ค่ะแล้วก็ทะเลาะกันเนี้ยค่ะก็ทะเลาะประจำเฮียเขาก็บอกว่าได้ยินบ่อย
ครับ อืม
แต่ว่ามันมีคืนหนึ่งที่ว่าทะเลาะกันแล้วเฮียแกก็ นอนฟังไปสักพักหนึ่ง
อืม
ก็ได้ยินเสียงตุบลงมาแบบว่าแรงๆอะค่ะประมาณ2-3
อืม ครับ
รอบ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้เงียบเสียงก็เงียบไปแกก็คิดว่าเออก็คงเหมือนทุกรอบที่ว่าทะเลาะกันแล้วก็เงียบ
อืม
คงไม่มีอะไรหรอก
อืม
แกก็เลยเดินออกไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำของห้องหนูเนี่ยนะคะมันจะเป็นห้องน้ำที่ใช้เฉพาะห้องหนูห้องเดียวแต่ว่า
อืม
มันจะอยู่ข้างนอกห้องอีกทีนึงอะค่ะ
ครับ
ก็ต้องเปิดประตูออกไปแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำตรงที่อยู่ตรงข้ามกับบันไดทางขึ้นทางสองชั้นสองอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้พอแกกำลังขึ้นเข้าห้องน้ำแกก็ได้ยินเสียงลากอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะพี่
อืมอืม
เสียงลากลากลากแกก็เออเสียงลากอะไรแกทำธุระอะไรเสร็จแกก็เลยเดินเปิดประตูแง้มออกมาดูเพราะว่า
อืม ครับ
แกก็กลัวโจรกลัวอะไรอย่างงี้แกก็เลยค่อยๆแง้มออกมาดูค่ะ
อืม
พอแง้มออกมาก็เห็นผู้ชายอะค่ะ เอาเหมือน ผ้าปูที่นอนนะคะแล้วก็ผ้าห่ม
อืม
คลุมอะไรบางอย่างเก็บไว้ในนั้น
อืม
แล้วก็ลากลงบันไดอะค่ะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ลากลงบันไดแล้วแกเห็นแกทำอะไรไม่ถูกแกก็เลย
อืม
สมัยนั้นหนูก็ไม่แน่ใจว่าเขาส่งอะไรให้กันนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็ส่งไปหาพี่ชายเขาที่เป็นเจ้าของตึกให้พี่ชายเขาแจ้งความให้อะค่ะ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็เขาก็แล้วพี่ชายเขาก็เลยบอกเขาว่าให้แสดงตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุอะไรเงี้ยตึกมันจะยิ่งดูไม่ดีไปกว่านี้
อืมอืม ครับ
เขาก็เลย ตัดสินใจเปิดประตูออกไปค่ะผู้ชายเห็นเฮียแกก็เลยตกใจแล้วก็
อืม
วางศพไว้คาบันไดตรงมันจะเป็นเหมือนที่ที่พักบันไดอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็วางไว้ตรงนั้นแล้วแกก็วิ่งหนีออกไปเลยค่ะ
อืม
แล้วตำรวจก็เลย มาดูก็คือผู้หญิงอะน่าจะโดนค้อนนะคะทุบไปที่ศีรษะประมาณหลายรอบอยู่ค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าครึ่งครึ่งซีกซ้ายเนี่ยน่าจะยุบไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วพอทีเนี้ย ก็ ก็ไม่มีอะไรพอทำเรื่องนู่นนี่นั่นปุ๊บเสร็จเขาก็ตามหาตัวผู้ชายคนเนี้ยค่ะตามหาตามหายังไงก็ไม่เจอ
อืม อืม
จนผ่านมาประมาณ2-3 เดือนค่ะผู้ชายคนนั้นก็ มาผูกคอตายอยู่ห้องที่เขาอยู่
อุ้ย เหรอ
ใช่ค่ะ
มาผูกคอตายในห้องนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นห้องชั้นสองเลยค่ะ
โอ้โห เออเออเออ
แล้วทีเนี้ยบางคนนะคะเขาก็สันนิษฐานว่าอันนี้เขาจากที่เฮียเล่านะคะเขาก็สันนิษฐานว่า
เออ เออ
ผู้หญิงอาจจะพาผู้ชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือไม่ก็ผู้ชายก็อาจจะเมายาหรือว่าคลั่งอะไรหรือเปล่าก็เลยมาทำแบบนี้เพราะว่าตอนที่เขาวิ่งหนีออกไปเขาก็มีกุญแจห้องกุญคีย์การ์ดออกไปก็คือเขาไม่ได้คืนห้องไม่ได้อะไรเขาก็หายไปในคืนนั้นเลยอะค่ะ
อืม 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 ครับครับ
ค่ะแล้วก็กลับมาอย่างนั้น
อืม
แล้วคนที่มาอยู่ก่อนหน้าพี่แพรวเนี่ยค่ะก็จะเจอ บางคนก็จะเจอผู้หญิงมานั่งร้องไห้ตรงที่พักบันไดบางคนก็จะเจอผู้หญิงเดินผ่านหน้าห้องอะค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วทีเนี้ยหลังจากที่หนูรู้เรื่องนั้นแล้วใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
อืม
หนูก็จะเป็นคนแบบว่า หัวรั้นหน่อยๆแล้วก็ ท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ
เออเออ
ไม่หนูก็ไม่ได้ไม่เชื่อนะพี่แจ๊คหนูก็เชื่อนะหนูก็กลัวด้วยแหละแต่หนูเป็นไรไม่รู้อ่ะหนู
เออ เออ
ชอบเป็นคนอย่างเงี้ย
เออเออเออถ้าสนิทกันก็จะบอกว่า
<laughs> ใช่แล้ว
โรคจิตว่ะ
เออใช่ใช่ค่ะ <laughs> นั่นแหละหนูก็เลยเออโอเค
เออเออเออ เออ เออ
เดี๋ยวคืนเนี้ยไปลองดูดีกว่าความคิดเรานะคะ
โอ้โห อืม
คืนนั้นน้องน้องน่าจะไปเข้าค่ายลูกเสือหรืออะไรเนี่ยนะคะ
อืม
หนูก็อยู่ตอนนั้นประมาณ4 ทุ่มไม่ดึกเลยค่ะ
อืม
4 ทุ่มหนูก็เลยเปิดประตูห้องหนูแล้วหนูก็พูดฮะคืนนี้นะ
อืม
ถ้ามาเป็นเสียงอะกูจะด่าให้เลย
อืม
ได้จริงก็มาเป็นตัวสิพลังงานทำได้แค่นี้เหรอหนูก็เออก็พูดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
สักพักหนึ่ง ประมาณเกือบเที่ยงคืนหนูก็ได้ยินเสียงทะเลาะกัน หนูก็คิดในใจนั่นไงมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
อืมอืม
หนูก็คิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วสักพักหนูก็ เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ห้องนี้หนูก็นอนฟังไปสักพักหนึ่ง
อืม
มันก็ได้ยินเสียงเงี้ยค่ะ หนูก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวจะตัดสินใจถ้ามีจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะไปส่องที่ตาแมวดู
อืม
แต่ว่ามือข้างหนึ่งอ่ะหนูก็ไปกำพระไว้กับมืออีกข้างหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วหนูก็เดินออกไปส่องตรงตาแมวค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วทีเนี้ยแล้วในตึกอะมันค่อนข้างที่จะเก็บเสียงแล้วก็เสียงกล้องอะค่ะก็คือเวลาใครทำอะไรหรือพูดอะไรเราก็จะได้ยินใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็ได้ยินเสียงแบบว่าปิดไฟลงมาเรื่อยๆค่ะทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น
อืม อ่าอ่า
แล้วก็มาหยุดอยู่ที่หน้าห้องหนู
อ่า
หน้าห้องหนูอะมันไม่ปิดไฟค่ะแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลงมา
อ่าอ่า
เบาๆ แต่พอทีเนี้ยหนูก็มองมอง เดินลงมาถึงที่พักบันไดเสร็จปุ๊บก็เดิน มาหน้าห้องน้ำก็คือได้ยินเสียงคนเลยนะคะ
ครับ อืม
แต่คือไม่เห็นใคร แล้วพอสักพักหนึ่งพอผ่านห้องน้ำหนูมาหนูเห็นเป็นตัวเลยค่ะแจ็ค
อืม
มันเดินมาทางประตูเหมือนจะเปิดประตูอะค่ะ
ครับ
หนูก็ส่องหนูว่าเฮ้ยคนหรือเปล่าวะหนูก็คิดในใจ สักพักหนึ่งเขาก็ค่อยๆหันหน้ามาหาหนูอะค่ะพี่แจ็ค
อืมอืม
หันมาหันแค่คอนะคะตัวไม่หัน
ครับ
หันมาแล้วเขาก็หันมายิ้มให้หนูพี่แจ็ค
อืม
เออตั้งแต่นั้นหนูก็จอดับไปเลยค่ะ
เอาจอดับทำไมอ่ะเราเป็นคน
<chuckles>
เราเป็นคนอยากเจอเขานะ
หนู <chuckles> หนูนั่นแหละหนูก็จอดับพอตื่นขึ้นมาก็คือมันก็เช้าแล้วค่ะหนูก็เลยแบบ
เออ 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 ครับ
สั่นก็คือตอนนั้นอ่ะมันก็ไม่มีอาการแบบว่าเป็นไข้หรืออะไรแบบที่คนอื่นเป็นนะคะ
อืม ครับ
หนูก็แค่แบบรู้สึกกลัวแล้วก็สั่นก็เลยโทรหาแม่แม่ก็เลยพาไปทำบุญ
อืม อืม
พอไปทำบุญนะคะหลังจากนั้นนะคะหนูก็อยู่ห้องนั้น
อืม
ก็คือหนูก็ยังไม่ย้ายออกนะคะพี่แจ็ค
ครับ
หนูก็อยู่ห้องนั้นก็คือได้ยินเรื่อยๆค่ะแล้วหนู
อืม
ก็เลยแบบเคยพูดกับเขาว่า เนี่ยต่างคนต่างอยู่นะเราคนละโลกนะเออถ้ามีอะไรก็บอกเออเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยหนูจะพูดแบบกวนตีนกวนตีนหน่อยค่ะพี่
อืม อืม อืมอืม
เออหนูก็ได้ยินอย่างเงี้ยทุกวันพี่แจ็คจนมันเป็นกิจวัตรประจำวันของหนูไปแล้วอะคือแบบ
ครับ
ได้ยินจนชินไปแล้วอะค่ะ
อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยก็คือ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็คือ ตอนที่เฮียเขาเห็นเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาเคยแอบไปส่องดูตรงตาแมวว่า
อืม
ก็คือตอนที่ทะเลาะกันนะคะผู้หญิงวิ่งลงจากบันไดแล้วกำลังจะไปเปิดประตูที่เป็นคีย์การ์ดนะคะพี่แจ็ค
อืม อืมอืม
แล้วผู้ชายค่ะก็วิ่งลงมาตาม
อืม
วิ่งลงมาแล้วก็กระชากผู้หญิงให้เหมือนแบบให้ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ น่าจะแบบว่า ฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะพี่แจ็ค
อืมอืม
ค่ะเรื่องก็มีประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ โอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะหอเนี้ยแสดงว่าที่คุณต้มไก่ไม่อยากระบุสถานที่ตั้งแต่แรกเนี่ยแสดงว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นข่าวดัง
ใช่ค่ะมันน่าจะดังเพราะว่า
เออมันโหดมากนะ
ใช่ในละแวกนั้นก็คือถ้าพูดถึงอันนี้ก็คือไม่มีใครไม่รู้ค่ะถ้าพูดชื่ออันนี้ขึ้นมา
เออ เท่ากับว่าที่เนี่ยคุณต้มไก่อยู่ได้ประมาณนานขนาดไหนอะครับ
โอ้เป็นปีเลยค่ะเกือบ 2 ปี
เป็นปีเออทั้งที่รู้ประวัติความเป็นมาแล้วด้วยนะก็ยังอยู่ต่อได้
ใช่ค่ะ ใช่ หนูที่หนูย้ายออกก็เพราะว่าหนูได้งานใหม่ตามจริงหนูไม่อยากย้ายออกจากห้องนั้นด้วยซ้ำเพราะว่า
แล้ว อ่า อ่าอ่า
หนูก็ เหมือนเนี่ยยังไงอะหนูพอหนูรู้ว่ามีเขาใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็เลยแบบว่า ชอบแบบว่าพูดลอยๆว่าเนี่ยถ้าให้หวยนะเดี๋ยวทำบุญให้นู่นนี่นั่น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วซึ่งก็ถูกนะคะพี่แจ๊คเขาก็มาให้มาเข้าฝันบ้างมาอะไรอย่างเงี้ยืได้ยินเสียงบ้าง
อืม อ ม อืม
ค่ะถ้า
แล้วจริงๆแล้วชั้นสองอะครับมีคนอยู่เยอะป่ะ
ชั้นสองตอนที่หนูอยู่น่าจะมีอยู่แค่สองห้องค่ะชั้นสองจะมีทั้งหมดสามห้องมันจะมีเออหนูลืมเล่าตรงนี้ไป
เออ อืม อืม
วันนั้นอ่ะมันมีน้ำอะค่ะไหลหยดลงมาในห้องหนูก็คือมันน่าจะเป็นห้องชั้นสองก็คือห้องที่เกิดเหตุฆาตกรรมเนี่ยแหละค่ะแต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่รู้ก่อนที่จะมาเจอพี่แพรวอะค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
หนูก็โทรบอกเฮียว่าเฮียเนี่ยมันมีน้ำไหลลงมานะเฮียมาดูให้หนูหน่อยสิเฮียก็บอกไม่เป็นไรเราขึ้นไปดูกันเองเลยนะห้องไม่ได้ล็อกเขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
หนูกับน้องก็ขึ้นไปนะคะขึ้นไปก็คือ
อืม
อันดับแรกหนูเห็นก็คือมันจะเป็นยันแปะหน้าห้องเลยค่ะพี่แจ็ค
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ล็อกประตูนะคะหนูก็เดินเข้าไป
อืม
เดินเดินอ่าเดินเดินเข้าไปเนี่ยค่ะ เตียงนอนจะอยู่ขวามือแล้วก็ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ อ่าก็คือเราเดินเข้าไปเลี้ยวซ้ายจะเจอตู้เสื้อผ้าขวามือจะเป็นเตียงนอน
อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็เดินไปนิดนึงก็จะเป็นโซนห้องน้ำอะค่ะจะอยู่ซ้ายมือ
อืมอืม
ค่ะหนูก็ไปดูตรงนั้นก็คือมันก็ไม่มีน้ำไม่มีอะไรหยด
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยโทรไปบอกเฮียเฮียเขาก็เลยบอกเฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เออเอองั้นก็ไม่ต้องขึ้นไปแล้วนะเขาก็พูดอย่างนี้
ครับ อืม
ค่ะแต่อันนั้นหนูก็ยังไม่รู้อะไรแต่ว่าพอหนูมาคิดย้อนหลังหนูว่าอ๋อสงสัยยันที่เขาแปะน่าจะเป็นอันนั้นหรือเปล่าหนูก็เลย
อืม ครับ อืม
คิดแบบเนี้ยค่ะ
ผ่านมา7 ปีที่นี่ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ อยู่เหมือนเดิมเลยค่ะคนก็เช่าเหมือนเดิมแต่ว่า
อืม อืม
ล่าสุดที่หนูเข้าไปดูเนี่ยค่ะตอนนั้นหนูจะไปเช่าหอนั้นอะ
ครับ
หนูเข้าไปดูมันห้องหนูตอนแรกมันจะไม่มีหิ้งพระแต่ตอนเนี้ยมีหิ้งพระเต็มห้องเลยค่ะพี่แจ็ค
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเอามาไว้ทำไมนะคะแต่ว่า
อืมก็ไม่น่าสงสัยว่าเข้ามาไว้ทำไมเอาจริงๆมี
หิ้งเต็มไปหมด <laughs> แต่ว่าถ้าเราคุยกับเขาดีเขาก็เออให้โชคเรานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่มันไม่ดีหรอกเพราะว่า เขาให้โชคเราเขาก็ต้องพึ่งอะไรจากเราหวังอะไรจากเรา ถูกไหม
อืม
เราถ้าเราไม่ได้ทำบุญให้เขาเกิดเขามาเอาอะไรมากกว่าการไปทำบุญล่ะเอออะไรพวกเนี้ยอันนี้ไม่สนับสนุนนะเรื่องพวกเนี้ย
ค่ะ
เออนะครับโอเคคุณชื่อต้มไก่ นะครับต้องบอกว่าผมเป็นอย่างที่ผมคาดจริงๆนะตอนที่คุณต้มไก่เล่าเรื่องอะนะครับก็จะมีคนฟังแหละแต่ในแชทไม่ได้พิมพ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องที่คุณต้มไก่เล่าเลย
ค่ะ
เมนูอาหารล้วนๆของกินล้วนๆเลยตอนเนี้ย ชาวแก๊งนะแน่นอนจริงๆนะ
หิวน่าดูเลยค่ะชาว
นะฮะอ้าวคุณต้มไก่ยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับเรื่องของตึกเขียวที่ว่าเนี่ย
ค่ะอันนี้หนูเล่าครั้งแรกนะคะพี่แจ็คถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ
นะ ตอนแรกๆบอกว่าตื่นเต้นพักหลัง
พอดีตื่นเต้นค่ะ
จะบอกว่าต้มไก่เครื่องติด
อ๋อ
โอ้ นะฮะ
ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากๆคุณต้มไก่
ค่ะขอบคุณนะคะพี่แจ๊คั
สวัสดีคร บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus